ใครที่นะคะกำลังจะเริ่มจำข้อสอบขอสัญชาติเกาหลีนะคะมิวแนะนำเซตนี้นะคะ70,000วอนส่งให้ฟรีนะคะ 1. จะได้หนังเสืออธิบายภาษาไทยให้ละเอียดยิบ2เน้นข้อสอบที่ออกบ่อย300ข้อแล้วก็มี MP3 เสียงคนเกาหลีให้ฝึกฟังด้วยนะคะฝึกฟังจับพลอยเรียนโจทย์นั้นๆนะคะ 3. นะคะข้อสอบจริงเขตนั้นๆนะคะ ใครที่สอบเขตอะอย่างเช่นข้อนี้ไอเนี่ยนะคะเป็นเขตอันซานน้าหมิวก็ทำสถิติให้นะคะว่าเจอคำถามอะไรบ่อยนะคะนี่เราก็จะได้เน้นประมาณนี้ในข้อสอบจริงนะคะเพื่อนๆพี่ๆเราไปสอบมาเจอคำถามอะไรบ้างนะคะหมิวก็รวบรวมมาให้นะคะเดือน7เดือนหเดือนหเดือนสี่เดือน3นะคะเอาไปฝึกซ้อมได้ค่ะพร้อมแปลภาษาไทยให้ด้วยนะคะนี่ค่ะแปลภาษาไทยให้ด้วยนะคะจะได้จำง่ายๆเนาะ เอาไปฝึกซ้อมได้ค่ะในการสอบตรงนะคะมันจะมี3 3นะคะก็คือ1น่งร้องเพลงชาติ1ท่อน2อ่านบทความแล้วก็ตอบคำถามแล้วก็ถามตอบนะคะในเกี่ยวกับเกาหลีทั้งหมดทั้ง5หมวดนะคะเนี่ยข้อสอบจริงนะคะมันก็จะรวมทั้ง5หมวดเลยค่ะนี่นี่มิวจะเอาให้ดูล่าสุดเนาะวันที่3เดือน7ปี2025นนะคะก็ กึมยงชิลเมียงเจนะคะก็คือระบบชื่อจริงทางการเงินใช้เฉพาะชื่อจริงในการทำธุรกรรมข้อสามฮองจุงอินข้อสามก็คือพังจองฮันก็คืออรินีอรินีน,น,น,นุกุมันทรอก็คือคนที่ทำวันเด็กขึ้นมาแล้วก็พิพิมบับนะคะชิลล่านะคะยุนปงกินโคโยงโพทงบู นี่นะคะสิทธิพื้นฐานนะคะแล้วก็ส่งคำกริยาเริ่มวันที่เท่าไหร่นะคะประมาณนี้เดี๋ยวมิวจะส่วนมากนะคะอยู่ในหมวดกฎหมายเยอะนะอย่างเช่นข้อ12ก็อยู่หมวดกฎหมายข้อ11ก็อยู่หมวดกฎหมายข้อ10ก็อยู่หมวดกฎหมายข้อที่9นะคะอยู่หมวดประวัติศาสตร์แล้วก็ข้อที่8นะคะอยู่หมวดกฎหมายข้อที่7นะคะอยู่หมวด อยู่หมวดที่ห้านะคะการใช้ชีวิตแล้วก็อันนี้ก็ยุนปงกินก็อยู่ประวัติศาสตร์ชินล,ล่าก็อยู่ประวัติศาสตร์นะคะพิมบ,บัเก็อยู่หมวดที่ห้าอันนี้หมวดที่ห้าหมวดที่สองหมวดที่สองหมวดที่คุมยองชิลเมียงเจอยู่หมวดที่4ี่ส่วนมากกฎหมายเยอะเพราะว่าเกาหลีนะกฎหมายเขาให้ประเทศเกาหลีเขาให้ความสําคัญกับกฎหมายมากๆเลยค่ะนี่นะนี่นะนี่เน้นๆกฎหมายกฎหมาย ในทั้งหหมวดน,นะกฎหมายมีเยอะกว่าเพื่อนค่ะเนี่ยอันนี้ก็ทำสิทติให้นะคะสนใจทักมาสอบถามได้นะคะแปลภาษาไทยให้ด้วยนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะรุยเพื่อสัญชาติเกาหลีไปด้วยกันค่ะ